จริงๆก็ต้องขอชมเชยไลออนซิตี้ก่อนนะครับ วันนี้เขาก็เตรียมแท็กติกมาดีด้วยนะครับ แล้วก็ ลูกทีมผมเองก็อาจจะมีจุดผิดพลาดที่เราเสียประตูง่ายไปหน่อยนะครับ ในช่วงต้นเกม แต่ว่าหลังจากเราโดนนำแล้วก็ พวกเราก็พยายามที่จะปรับแท็กติกใหม่นะครับ ก็ น้องๆก็ทำได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็คิดว่าตอน 2-1 ก็แอบหวังเหมือนกันว่าเราจะกลับมาได้นะครับ แต่ว่าก็ โดนเกมสวนกลับอีกลูกหนึ่งนะครับ ก็ เดี๋ยวจะกลับไปเตรียมตัวกันใหม่ครับ การขาดหายของอาร์เซนาวีก็ ถามว่าจริงๆ กับตัวผู้เล่นที่มีอยู่นะครับ จริงๆก็จะบอกว่า ใน squad ของทีมจริงๆก็ไม่ได้มีความแตกต่างมากกับการที่ขาดผู้เล่นคนใดคนหนึ่งนะครับ จริงๆทุกคนก็สามารถเล่นทดแทนกันได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็อาจจะเกี่ยวกับเรื่องความอ่อนล้ามากกว่า ที่ มันเริ่มเตะติดๆกันจริงๆก็ถามว่ามีส่งผลไหมก็ตอนนี้ก็อาจจะมีกับผู้เล่น บางคนนะครับ ที่ตอนนี้ก็อาจจะสุ่มเสี่ยงกับอาการบาดเจ็บครับ I understand what you mean. So if you ask me about the number 7, he didn't play before. So actually they put the number 10, but he gets suspended from the last game. So he is a good player. I just see him and okay, of course today he run a lot. Then Lion City play counter attack very, very well. And they have another right wing, number 17. He can make something different. So after we lose the two goals, and I also change some tactics too. And then my player start to become be better. But after we lost the third goal, then okay, maybe my chance is closed. So we just go back to repair ourselves again for the next game.
ก็ผู้เล่นหมายเลข7ก็เป็นผู้เล่นที่แบบยังไม่ได้เห็นฟอร์มการเล่นมากนักพอตอนแรกโค้ชอ้นคิดว่าเขาจะใช้ผู้เล่นเบอร์10ซึ่งพอเขาใช้ผู้เล่นเบอร์7ซึ่งเป็นผู้เล่นที่มีความเร็วค่อนข้างสูงและสามารถวิ่งทะลุช่องตรงกลางได้ดีก็ทำให้ทีมของการท่าเรือของเรารับมือได้ค่อนข้างยากครับ ก็ พอเขาได้ประตูขึ้นนำ2-0ก็ยิ่งทำให้เล่นยากขึ้น แล้วพอทำให้การท่าเรือโดนประตูที่3ก็เลยทำให้ทีมของเราไม่สามารถกลับมาเป็นผู้ชนะในเกมนี้ได้ ซึ่งโค้ชก็ยอมรับว่าผู้เล่นคนนี้เป็นผู้เล่นที่มีคุณภาพ แล้วก็จะนำสิ่งที่ได้เรียนรู้จากในเกมนี้ไปปรับปรุงแก้ไขในเกมถัดไปครับ
ก็คือด้วยผู้เล่นของเราที่ตอนนี้มีทั้งมีโดม มีมิกกี้ปฐมพลนะครับ ที่มีอาการบาดเจ็บ ทีนี้ก็ ด้วยที่พยายามปรับแท็กติกก็ ส่วนหนึ่งเองผมก็มองเห็นศักยภาพของต้น เพราะว่าคิดว่าเป็น striker ที่ดีอยู่แล้ว แล้วก็จริงๆก็เหมือนได้พูด เมื่อเกมที่แล้วไปแล้วด้วยนะครับ เกี่ยวกับต้น ก็ทุกคนอาจจะคาดหวังต้นว่าเป็น super sub ที่ดีนะครับ แล้วก็เปลี่ยนลงไปแล้วยิงประตู แต่ว่าช่วงหลังมาเนี่ยเปลี่ยนลงไปต้นก็ไม่ได้ยิง ทีนี้ตัวผมเองผมก็คิดรู้สึกว่าเขามีคุณภาพพอที่จะเล่น 11 คนแรกได้ แล้วก็เราก็พยายามปรับแท็กติกให้เขาไม่ได้เป็นวิง 100% นะครับ ตอนเวลาในบาง timing เนี่ย ต้นก็เป็นเหมือนหน้าคู่ที่เราได้ fix เอาไว้ให้ ซึ่งถ้าถามผมจริงๆผมก็ยังพูดเหมือนเดิมว่า ผมเองผมยังพอใจแล้วก็รู้สึกว่าต้นเขาทำหน้าที่ของเขาได้ดีขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าครึ่งหลังที่ต้องถอดต้นออก ไม่ใช่ว่าต้นเล่นไม่ดีนะครับ แต่ว่าที่ต้องถอดเขาออกเพราะว่าเขาเป็นแต่ super sub เขาก็เลยไม่สามารถเล่นเต็มเกม 90 นาทีได้ แต่ ช่วงนี้ที่เขาได้ลงมาตลอดเนี่ยผมคิดว่าเขาก็เริ่มเล่นได้จากที่เราเห็นเขาเป็น super sub เล่นได้ 20 นาที 30 นาทีนะครับ ตอนนี้เขาก็เล่นได้ 70-80 นาที ผมก็แอบหวังว่า เขาจะยิงประตูในฐานะ 11 คนแรก และสามารถเล่นเต็มเกมได้ แล้วก็ เปลี่ยนจากคำว่า super sub เป็นนักเตะที่เก่งแล้วก็มีคุณภาพครับ ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณนะครับ